ปัดโทซุ่มผอบี้
พ่อ
ไม่หยังลูก
เมื่อไหร่ผู้สาวมาได้ผู้สาว
ยังเกาะแมลง
ผู้สาวแม่
เอาผู้สาวมาหยัง
โอ้ยเอาไปพ่อพี่พี่น่ะมาแล้วมากราบดอก
บ่ได้ว่ากลับเอามาหยังสั่น
เอาค่ะ
เอามา เอียงบาทนี่ซุ่มผอบี้พี่น้องครับพูดนะได้การแก้ว ผอบี้ เฮ็ดหยังลูก ฮะ เฮ็ดกระท่อม
แม่นพ่อ
ปุ้ยไปได้เฟื่องมาได้ใส่ระบักละ
อุ้ยข้าวบ่ได้พ่อ
เออทักทายแฟนคลับเร็ว
คนได้พักกันครับผม
สำบายดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบราคาให้นะครับบรรยากาศตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนานะครับก็บรรยากาศยามค่ำหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้วห้องมาหน้าบักลาเฮ็ดกระท่อมสบายนี่
ครับพ่อ
เฮ็ดหมองนอนติ
ครับ
โอ้โธ่สมนอนบ้านน้ำพอละติ
พ่อพ่อ
สมนอนหน้าก็ไผเหรอ
คนเดียวพ่อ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 
ฮะ
เธอจะขาของ
แมงบ้าขาของนั้นเป็นบ้าบ่
ผู้สาวผู้สาวพี่
ฮะ
เธอผู้สาว
โอ้ย
สาวผู้สาว
บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติบ้านเฮาหลังจากที่เก็บเกี่ยวครับพี่น้องครับ post harvest นะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเท่ากับสีเฮ็ดกะกระท่อมกันมองพักมองเศร้าเป็นความรู้สึกของวัยรุ่นหรือว่าเป็นความเป็นอีกลูกอีสานที่อยากมีบ้านเป็นของเจ้าของอยากมีพื้นที่เป็นของเจ้าของในการที่จะนะครับเฮ็ดนะครับกระท่อมฟังหน่อยๆอยู่นะครับเราจะบิวอันตรงนี้นะครับเพื่อที่จะจัดงานแคมปิ้งใหญ่วันที่สามสิบธันวาคมนี้อยู่ตรงหน้าผมพี่น้องครับบรรยากาศมุมขวามือด้านนี้นะฮะเฮาเสียงมาล่ำสิ่งมาลงในพี่น้องเด้อสามสิบธันวาคมสกลนครดีเซลนะครับจะมาจัดการแคมปิ้งนะครับอยู่หน้าผมนะครับผมพี่น้องครับพบกับลำซิ่งนะครับ เอ เค คอนเสิร์ตลำซิ่งกลางเว้นนะครับสิบโมงเป็นต้นไปนะครับเตะฟุตบอลน้ำกันจวดน้ำกันนะครับเพื่อที่จะสมทบทุนนะครับมอบให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านฝั่งแดงกับโรงเรียนบ้านสงเปือยนะครับให้กับโรงเรียนนะพี่น้องเด้อหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับผมผอบี้ บักลาซินอนนี่บ่ลูก
พ่อพ่อ
ฮะ ซินอนนี่เล่นบ่อีหลีติ แม่นบ่เนาะมึงมีแผนบ่บักแรงพ่อถามมึงมีแผนบ่นี่ ฮะ
แขนขาพ่อ
มีแผนบ่
มีพ่อ
อุ้ยแน่คือมีถุงยาง มึงเอาถุงยางมาได้ใส่ ฮะ ฮะ บุ้ยเกิดมาบ้านขั้นเบอร์เศร้านี่ มึงใส่เบอร์ไหนนี่ห้าสิบหกตี
เนี่ยพ่อ
ไปสี่คุ้ยผมแม่มึงไปหาสี่คน อุ้ย
อีหวงของ
เออ ฮะ
อีหวง
ตีปาดบรรยากาศให้พ่อน้องได้บ่ลูกให้พ่อน้องได้บ่
บอกว่า
เอาเป็นหยัง
ผมมันจะห้างนี่
ฮะ
มันจะห้าง
พ่อกวนมาดังดอกลูก
พ่อ
ว่ามันรถไปคอดบืนนวดรถไปแอนแอนแอน
พ่อ พ่อ พ่อยายาพ่อครับ
ฮะ
เธอของ
ปาดหมอนบ่บี้นี่
แอนพ่อ
อุ้ย รุ่นนี้ป้าเวสก็เห็นแล้วโง่ขึ้นเอารุ่นนี้
พ่อพ่อพ่อครับพ่อครับพ่อครับมึงนี่พ่อพ่อพ่อมึงนี่เนาะ
<laughs> ไม่ยัง ไม่ยัง
พ่อมึงหา ขอทางพี่
เฮ้ย มึงเป็นบ้าบ่
โอ้ทางครับ
บนแม่นแนวจะไปหาเดาจะลูก โอ้ยลูกอีคุ้ยเลย แม่นี่มึงเด้
นี่ นี่เร็ว
มึงบอกไปหนึ่งก็ลุงทอมเลยว่ามองนี่ได้บีจัดได้ให้
นี่เด้อ พี่นิ่มพี่นิ่มห้ามเสี่ยงห้ามโกน
ฮะ
ห้ามเสี่ยง
ฝนตกห้ามสิบ่เปียกบ่ลูก
บ่เปียกพ่อ
แม่นบ่
บ่เปียก
บ่เปียกเพราะว่าบี้เขาไปได้เถียงแล้ว ปล่อยไอ้นี่ไว้ โอ้ย ลูกอีงัวเอ้ย ทักทายแฟนคลับและมึงบอลและพี่น้องท่านถามข่าวถามข่าวมาอีหลีบอกกับผู้สาวแน่นนี่นะ ฮะสาวอุบลน่ะ
แม่นพ่อพ่อมา
เขาโทรมาบ่
พ่ออยู่
คือข้าว่านก็โทร
แม่น
เมื่อนี้เขาจะโทรมาบ่
พ่ออยู่พ่อ
ที่โอ้กูให้ใครคิดไปแล้ว
พ่อท้องมันท้อง
ว่าไหนก่อนนะว่าไหนก่อนพ่อนี่ก็อยากจีบอยู่นะแต่เกาะนี่ก็อยากจีบอยู่นะเป็นไม่กล้าเมาบ่ที
แม่นพ่อด่า
โอ้ยกูละเงิดไหล อืม บรรยากาศพี่น้องครับผมเชื่อแน่ว่าหลายท่านตอนสมัยเป็นอ่าวัยรุ่นเป็นเด็กหน่อยนะครับก็อยากมีกระท่อมอยากมีจังสีนะครับแต่นอนบ้านเฮานะครับเพื่อที่จะนะฮะเอาบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติอีสานอีสานแท้ๆนะครับผมนะครับพี่น้องก็ได้เบิ่งกันนะฮะเออครับผมพี่น้องครับเบิ่งครับผู้คักหลายครับผมอืมทักทายสวัสดี เอฟ ซี ครับ พาพอบีมาหน้าเหมือนนี้ว่าสิมาแจ้งว่าสิมาอ่าเบิ่งเขาหลังจากที่เขาตัดเกี่ยวเขาแล้วนะครับมาดูพื้นที่เพื่อจะประดับไฟเมืองงานนะครับผมพี่น้องครับผมพ่อ
ครับผม
ให้พ่อน้ำนั่นไปยังล่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นะ
ฮะ
นะ
มึงแพงไปยัง
มองหาของพี่
ฮะ
มองหาของพี่
เอ้าพ่อได้สั่นมึงจะไปขายอยู่ไสกูไปขายอยู่ไส ฮะ
บ้า บ้าผ่า
แต่มึงบอกยากกูเลยบอกฟังแล้วมึงยาก
ว่าว่าเราต้องให้กองเฟื่อง
ฮะ
หากองเฟื่องได้บุญแม่เหรอ
ที่ มึงว่าผู้สาวข้างเสียงไหน เสียงหมูถึงเสือ อืม มึงดูครับมึงดู
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ฮะ
จะเสียจะเสีย
หำออกดิหำออก
บ่ได้
เราจะจัดตรงนี้ไว้ต้อนรับทีมงานสกลนครดีเซลด้านล่างพี่น้องครับเพราะสิ่งที่สุ่มให้พี่น้องเด้อพี่น้องก็เป็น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 จัดแบบดั้งเดิมจัดเป็นกองฟ้อนเฟื่องเฮ้าเฮ็ดเป็นซุ่มเป็นซุ่มเป็นซุ่มผู้ใดสิมากับมาตุบโฮมกันผู้ใดเมากับเขานอนในซุ่มเลยครับผมเราคิดไม่แพงครับผมน้ำละลอยครับผมเมาเมาบ่แม่นน้ำมันเนี่ย บรรยากาศบ้านเฮานะครับมาตุบโฮมพี่น้องครับบรรยากาศตรงนี้ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งมากครับพี่น้องครับ นี่คือมุมนี้ครับเฮาสิเอา ทางรถเข้ามา และหลังจากนั้นนะฮะจุดนี้คือจุดจอดรถนะครับ มองนี้คือจุดจอดรถ ฝั่งขวามือคือจุดจอดรถนะครับ จุดจอดรถพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันครับผม แล้วก็มุมนี้คือจุดจอดรถนะครับ นี่ละ เห็นว่าโอ่งแจง บี้ออกฟ้าเนี่ยของใจนี่ จุดจอดรถครับตรงนี้ครับข้างลงมานี่ จะเป็นมุมจอดรถบ้างครับ มุมนั้นครับท่านมาวนให้หน้านั่นเอามาล่ำลงครับพี่น้องครับคุณคุณคุณนะครับนั่นแหละครับพี่น้องครับหมอลำสุรหันพี่น้องเห็นบ่พูดนั่นแหละครับให้นะครับหมอลำสุรหันฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเต้นให้ทีมงานเตะฟุตบอลเตะบอลก็ให้นี่ครับพี่น้องครับเตะบอลครับผม เรามาดูกันนะครับเรื่องของความเป็นธรรมชาติอีสานบ้านเฮามองนี่พี่น้องครับอย่าลืมพี่น้องครับวันที่สามสิบธันวาคมนี้ กลุ่มสกลนครดีเซลบ้านเฮาสกลนครเพลินสปจัดงานโต้ลมหนาวอยู่หน้าผมนะครับก่อนที่จะจัดสามสิบเอ็ดต่างคนต่างมาบาทนะครับสามสิบประตูกันตรงนี้นะครับเราจะนำเงินที่ได้ในส่วนนี้มอบให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านฝั่งแดงกับโรงเรียนชุมชนกับโรงเรียนบ้านทรงเปื่อยนะครับสองโรงเรียนนะครับพี่น้องครับจัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อจะนะครับพี่แบ่งปันให้น้องพี่แบ่งน้องน้องแบ่งพี่แบ่งกันตุ่มห้อมกันเบิ่งกันมองนี่พี่น้องครับยินดีพี่น้องเด้อสามสิบธันวาคมบัตรเข้างานนะครับแล้วแต่พี่น้องจะให้หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องเด้อนะครับ สิบโมงเช้าเตะบอลน้ำกันฮอดสี่โมงแลง หลังจากสี่โมงแลงต้นไปก็สิให้พี่น้องเอาลงกินปลาไตหน้าเอาปลาเหอะเอาปลาห่วยปลาเหอะปลาในสาคือมาอยู่มากินน้ำกันแล้วหลังจากกินปูปลาน้ำน้ำแล้วอาบน้ำเอาได้แล้วพี่น้องครับเข้ากลับมาฟังลำสิ่งสามทุ่มหอดสอดแจ้งจางปางนะพี่น้องเด้อทีมงาน เอ เค คอนเสิร์ตซึ่งคุณจวดกันแท้แน่นอนมาฟอร์ดกับพี่น้องบางท่านกับคุณครับทงพุ่นโอ้นก็สามารถกางเต็นท์นะพี่น้องครับกางเต็นท์ได้ครับผมมาจวดจัดน้องกับพี่น้องครับผมไปพี่น้องครับเออนะครับเขาประดับไฟมองนี้นะพี่น้องเด้อ ผอบี้ แค่ยังไงนี่ ฮะ ฮะอันนี้ก็ แม่นบ่ขนาดโดนถุงยางกันนะ มึงเสียงถุงยางไปใส่ บักพอ อยู่ใส่ถุงยาง ฮะ มึงนอนนี่นี่บ่ละบ่แรง เดี๋ยวผู้ขาวบ่ขาของแล้วลูกเด้อ ฮะ
จะหาของแค่หาตบหัวขึ้นเนาะ
ก็สั่นกับเดี๋ยวพ่อเสี่ยวของมาส่งมาแรง เอาได้กินมาให้บักหลาอยู่หน้าเด้อลูกเด้อ
เย่ พ่อครับพ่อครับ
ไม่ยัง
เนื้อย่างชุดหนึ่ง
โอ้ย มึงกินอะไรอย่างไปกินเฮือนพุ่นกูข้านคนเต่ามาให้
เชื่อ
ฮะ
เนื้อย่างกับแปะซะ
เอามาทักทายแฟนครับ สวัสดีเอฟ
เอาละครับผม
ซีแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับบรรยากาศของเฮานะครับขอบคุณพี่น้องและบางบอนที่อยู่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าทั้งต่างบ้านต่างเมืองทั้งต่างจังหวัดสู่ๆนะพี่น้องเด้อขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบรรเทาชาวอีสานพัดถิ่นหากินกระบาลทุก ๆ พื้นที่ นะครับขอบคุณอาเบียนะครับเมื่อนี้ที่ เออเพิ่นส่งค่าขนมให้พ่ออาบีนะครับโอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณเด้ออาเบียทางอำเภอ ทางบ้านน้องบ้านบ้านน้องบ้าน น้องค่อนไทยอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
เออผมว่าติดต่อสิเป็นรองรองเพลงซอยในวันที่เก่าท่านว่าเก่ามกราแต่ผมติดภารกิจพี่น้องครับเตรียมงานของพนันสีจันทร์ที่สีแล้วนะครับวันที่เก้ามกราคมบอสมัครประสานงานใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแล้วครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกที่ทุกบอลแล้วกันจังพอกันสงกรานต์ปีใหม่เฮ้านะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กลุ่มสกลนครดีเซลนะครับโตลมหนาว หน้าเบาเซียงเพ้วนะครับพี่น้องครับมากินปลาห่วยรวยสาวน้ำกัดด้วยพี่น้องเด้อจวดจัดฟาดเบิกของผมอยู่ดีสบายพ่อกับแม่มือนาขอบคุณหลายสวัสดีพี่น้องครับผม
ครับผม
นอนนาลูกเนาะ
ฟาด
ฮะเอาอยู่บ่มุ่งเอาอยู่บ่มุ่งมึงเด้าจะได้ก็จะนี่ ฮะ
บ่ต้องบ่ต้อง
ฮะ
บ่ต้อง
บ่มุ่งกันบ่
บ่เอา
หันพ่อมาจ่อเบิ่งเราแรกเห็นบีมาพูดสักผู้สาวมาพ่อจิหืม
พิษกันบักพี่ล็อกกันพี่จัก
บ่กูจะโจมแอวมึงออก <laughs> บายบายพี่น้องครับสวัสดีครับอุ้ยมึนในใจอีหลีเออ
อุ้ยบอกคนรอเนอะ
ฮะ
รอฮักรอเนี่ย
เฮ้ยจะบอกไหนรอพะนะบายบาย
บ๊ายบายผม
สวัสดีครับ